วินเนอร์ วินเนอร์ เออไหนย่าไม่เคยเห็นเจ้าของบ้านเลยผ่านมาตั้งกี่รอบก็ไม่เคยเจอ บ้านก็ใหญ่ใหญ่
ใช่ไหมมีสระว่ายน้ำด้วยอยากว่ายมากเลย
เอองั้นเราเข้าไปกันปะ
เออ
อุ้ยแต่ว่ามันไม่มีประตูอ่ะ
ไปปีนรั้ว
เอ้ยปีนรั้วตรงนี้ถ้าเกิดมีมีงูเงี้ยวเขี้ยวขออะไรพี่ไม่รู้ด้วยนะพี่ไปหาประตูดีกว่า
งั้นเราไปหาทางเข้าดีกว่า ติงติงปีนไปคนเดียวเลย
ติงปีนไปเลยติงปีนไปเลย หุยบ้านใหญ่มากเลยอ่ะ
เออใช่ไหม
โอ๊ย
อุ้ย
ประตู
ประตู
เปิดได้ด้วยอ่ะ
เออ
โอ้บ้านใหญ่มากเลยอ่ะ
โอ้ ย โอ้ประตูแฮร์รี่พอตเตอร์
โหบ้านใหญ่มากเลยอ่ะสระว่ายน้ำก็ใหญ่อ่ะ
เฮ้ยในบ้านน่าจะใหญ่เหมือนกันแหละ
เราลองเข้าไปไหม
ติงอ่ะอยากเล่นน้ำมากเลย
เฮ้ยแต่ว่า ถ้าเราจะเข้าบ้านเราต้องเงียบๆนะเผื่อเจ้าของบ้านเขาอยู่อ่ะ
ตองแต่เราไม่เคยเห็นเจ้าของบ้านเลยไม่ใช่หรอ
เออน่ะเขาอาจจะอยู่ในบ้านก็ได้ไง
เขาอาจจะไม่อยู่ก็ได้
เออค่อยๆเข้าไปก่อนปะไป
โอ้ยสวยอ่ะ
ไม่มีใครอยู่เฮ้ยไม่มีใครอยู่เจ้าของบ้านไม่มี
ไปได้ไปได้ไปได้นอน
ไป ไปไป ไปตรงนู้นไปตรงนู้น อย่าเสียงดังนะเดี๋ยวเขาเห็น ติง เงียบๆดิเข้าไปด้านในไหม เงียบๆนะเงียบๆเงียบๆไม่มีบอลนะ
สาดน้ำนั่นเลย ติงติงเงียบ นี่ไงเดี๋ยวโยนเฮ้ยโยนเอง
เอาบอล โอ้ยถอดรองเท้าได้ปะ
ได้ได้ได้ถอดไปดิ เดินเงียบ
ไม่เอาไม่นะไม่เชื่อสิ พี่วินน่ะ
ไม่ตลก ตองเราลองหาทางเข้าบ้านกันดีไหม
เฮ้ยเอางั้นก็ได้เออไปเร็วไปเร็วไปเร็วเข้าไปเข้าไป ลองส่องดีลองส่อง
โอ๊ยไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
เฮ้ยยาย่าเราลองไปตรงนู้นดีกว่าไหมตรงเนี้ยมันมองไม่เห็นแล้วก็เปิดประตูไม่ได้ด้วยไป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  เฮ้ยเปิดได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ย
โอ้บ้านใหญ่มากเลยอ่ะ
เฮ้ย อืม
มีบ้านใหญ่มาก
อืม
บ้านสวยมากเลยอ่ะ
โอ้โหใหญ่มาก
เฮ้ยเราลองแปลงร่างเป็นสัตว์ไหมเผื่อถ้าเกิดสมมติ แปลงร่างเป็นพิงเรนเจอร์
เราลองร้องเสียงสัตว์ไหม
เออนี่ไงแปลงร่างเป็นเสียงสัตว์อะไรเราเราทำเสียงเหมือนสัตว์ใช่ไหมแล้วสมมติว่ามีคนอยู่อ่ะเขาก็จะออกมาไล่ไง
พูดขนาดนี้ได้ยินแล้วมั้ง
เราลองทำเสียงแมงกะพรุนไหม ลองทำเสียงงูอ่ะ เฮ้ยนี่เดี๋ยวเขาทำเสียงแมวเอง
พี่ทำเสียงแมว
ทำเสียงแมว
ไม่ตีทำเสียงแมว
ติงกับหมา
อีติงกับพี่วินเนอร์
ติงกับย่า
ย่าเสียงหมา
เดี๋ยวทำเสียงเดี๋ยวทำเสียง
ติงทำเสียงหมาไม่เป็น
เป็น
เดี๋ยวทำเสียงวัวเองมาหนึ่งสองสาม โอ้
ไม่เอา มันคนก็มันคนก็ เหมือนคนก็
เอ้ยเร็วเร็ว
แมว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 
เสียงแมวกัดกันไหม
โอ้ย
เฮ้ยเราต้องเราโซโล่
เดินดีๆ
โอ้ย โอ้ย เหยียบอะไรอ่ะเมื่อกี้เป็นน้ำน้ำอ่ะ
อะไรอ่ะกระหลุยอ่ะเนาะ
น้ำน้ำอ่ะไม่นะไม่รู้อะไรเลยเอาเหรอ
ไปดู
เฮ้ยเฮ้ยติ๊งติ๊งติ๊งน้ำมันดิ่ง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 
หุย ป๊อปคอร์น อร่อยไหม อืม อร่อย ไหนขอดูสิ อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อุ้ย กระเทียมโอ้ น่าเล่นอ่ะแต่ว่าคงมีคนจะมาเล่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเขาคิดว่าเราไปขโมย ไปต่อดีกว่า
ห้องครัว อุ้ย ห้องครัวจริงด้วย อุ้ยตู้เย็นตู้เย็น โอ้ ตู้เย็นใหญ่มากอุ้ยอยากกินน้ำอ่ะ ไม่มีใครอยู่ มีเป๊ปซี่มีน้ำเปล่า เป๊ปซี่สักกระป๋องคงไม่เป็นไรหรอกเนาะไม่มีคนอยู่ด้วย อืม ไปดีกว่า
โอ้ โหฟังได้มากอยากได้มานานแล้วรุ่นนี้อืมเอาเรื่องจัดอืม ต้องนั่งแล้วขนาดนี้ต้องนั่งแล้วอืมโอ้ โห โอ้โหเมาส์ก็เท่โอ้ my god
อุ๊ยโซฟานิ่มมากเลยอ่ะหุยชอบอ่ะ นอนดีกว่าโซฟาสบายสบาย เต็ง เต็ง ไปโดนอะไรมาแล้วทำไมผิวหยาบๆอ่ะ มีตะปุ่มตะป่ำด้วย อีที่ไปอีสุอีใสเต็งก็ไม่ได้เป็น ตุ๊กแกตุ๊กแกตัวใหญ่มากนี่ เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้
เดี๋ยว
เมื่อกี้
นิ่งก่อนอะไรใจเย็นๆอะไรอะไรขึ้น
เป็นเจอตุ๊กแกตัวใหญ่มากตัวใหญ่เท่านี้เลยอ่ะ
เจอตุ๊กแกตรงนี้เลยอะ
ไม่เจอตรง
ไม่ใช่ตรงนี้
ตรงนู้นตรงนี้ตัวใหญ่มากเลยตัวใหญ่แบบอย่างนี้เลย
น้ำในตู้เย็นไม่เห็นมีอะไรเลย
เขากับพี่วินเนอร์เจอแล้วอะเมื่อกี้มันน่ากลัวมากเลยอะ
เองตลอดอะอะไรก็ไม่รู้อะ
โอ้ย เห็นไหมบอกแล้วว่าตุ๊กแกมีจริงตัวใหญ่ด้วยบอกว่าไม่มีไม่มีบ้าอะไรหรอก
แล้วตรงนี้อะไร โยนมันโยนเลย
โยนเลย ไม่โดนอ่ะ น่าเอาเอกเอาเอกโยนเองโยนเอง เออ ไปไปไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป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  ไป ออกไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เปิดประตูบ้านไม่ได้อ่ะ
เออไงอะออกไม่ได้ด้วยอะ
เปิด ปิดไม่ได้ โอ๊ยมันเปิดไม่ได้อ่ะดึง โอ๊ยมันเปิดไม่ได้จริงๆนะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วอยากจะออกเลยเนี่ยไอ้ตุ๊กแกนั่นอะไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้ว
อุ้ยเล่อุ้ย
โอ๊ยวันหลังจะไม่เข้าบ้านคนอื่นแล้วเนี่ย
โอ๊ยเนี่ยเปิดยากอ่ะเปิดโอ๊
โอ้ ย
ย
ไม่ไหวแล้วโอ้ย
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยมันตัวได้แล้วมันตัวได้แล้ว
อายุแม่
จะไป จะไปไหนกันก็แม่
ก็เมื่อกี้บ้านใครก็ไม่รู้หนูก็เลยจะหนีออกมา
บ้านใหม่แม่ซื้อ
จริงเหรอ
มีตุ๊กแก
ใช่
แม่มันมีตุ๊กแกตัวใหญ่เท่านี้เลยอ่ะ
ด้วย
นี่เลยนะ
เดี๋ยวตุ๊กแกเหรอ
อ๋อ
แม่ซื้อไว้ให้เลี้ยง
อ๋อตุ๊กแกให้เลี้ยง
ไป ไปดูตุ๊กแกกัน
หนูว่าหนูไปอยู่บ้านเก่าดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่รู้แล้วเด็กๆทำไมถึงมาปีนรั้วบ้านคนอื่นโดยที่ไม่รู้จักถ้าไม่ใช่บ้านแม่เนี่ยโดนตำรวจจับแล้วเนี่ย
ไม่ได้ปีนครับประตูมันเปิดเอง
อ้าวก็เห็นมันเปิดตั้งหลายครั้งแล้วด้วย
เปิดไง เออแล้วก็มีสระว่ายน้ำมาอยากเล่นเนาะเนาะเนาะ
ใช่
ใครอยากดูบ้านใหม่ของตองจริง ตามมาดูคลิปหน้านะคะ
นี่เธอ
คะ
ฉันมาพบท่านประธาน
อ๋อมาพบท่านประธานเรื่องอะไรเหรอคะ
เป็นแค่แม่บ้านสารรูปแบบเนี้ยจะยุ่งอะไรด้วย
ยังไม่รู้จักกันเลยก็ดูถูกกันละ
สวัสดีค่ะมาพบใครหรือเปล่าคะ
ฉันมาพบท่านประธาน
ติดต่อไว้หรือเปล่าคะคุณลูกค้า
ทำไมต้องติดต่อเป็นแค่พนักงานรู้ไหมว่าฉันเป็นใครสรุปท่านประธานอยู่ไหน
ท่านประธานอยู่
มีอะไรกันหรือเปล่าครับ
ฉันมาพบท่านประธานแต่ยายคนเนี้ยแล้วก็ยายแม่บ้านด้วยจู้จี้อะไรก็ไม่รู้น่ารำคาญ สรุปแล้วท่านประธานอยู่ไหน
ก็นั่นไงครับท่านประธาน
นั่นนะนะท่านประธาน
ใช่ครับ
แม่บ้าน
ใช่ ฉันนี่แหละ ดูเป็นแม่บ้านแต่จริงๆแล้วอะฉันอะก็คือประธานบริษัทที่ปลอมตัวมาตั้งหากล่ะ
ยี่สิบค่ะพี่
ขับรถภาษาอะไรเนี่ยขับได้แค่นี้ไม่จ่าย
ฮะขับอะไรไม่แต่ว่าหนูขับมานานแล้วนะ
ขับมานานอะไรขับแบบนี้ไม่จ่าย
แบบนี้มันก็ชักดาบใส่กันดีใจดิยี่สิบบาทเองโอ้โห
ไม่จ่ายไม่จ่ายไม่จ่ายขับอย่างนี้ไม่เอาไม่ไหว
ยี่สิบบาทเองนะจ่ายแค่นี้ก็ไม่ได้
แต่งตัวซะดูดีแต่ทำเหมือนไม่มีตังค์จ่ายอะไรเนี่ย
ฉันพบท่านประธานได้แล้วค่ะ
โอ้ยกว่าจะมาทำไมมันนานอย่างเงี้ยรอนานแล้วเนี่ย โอ้ยเบื่อเบื่อ
เรื่องผิดอะไรเนี่ย
ยี่สิบบาท
ฮะท่านประธานเหรอ
อ๋อยี่สิบบาท
มันไม่เป็นวินมอเตอร์ไซค์ได้ไงเนี่ย
เอ้าก็รับจอบเสริมไง จ่ายมายี่สิบบาท
ไม่มี
ไม่มีได้ยังไงเล่า
หมดเนี่ย
โอ๊ยไม่มีเงินสดได้ไงเล่า จ่ายมา
มันไม่มี
ออกไปเลยไม่รับแล้วออกไป
ออกออกก็ได้
ไป ไป ไป
วันนี้เราจะมาเสนอขายของให้ท่านประธานกันเนาะแต่ว่าฉันหนักอ่ะ ให้รปภช่วยถือไหมเออได้ได้ได้รปภ
ช่วยถือ
ช่วยฉันถือหน่อยสิ
ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่อยู่
โอ้โหก็เป็นแค่รปภช่วยถือนี่เห็นหน่อยไม่ได้เลยเหรอ
ก็บอกว่าปฏิบัติหน้าที่อยู่ไง
มาพูดแบบนี้ได้ไง
แต่พวกเราอะมาพบท่านประธานนะ
ก็ได้ก็ได้
ปะ
ไปไปกันเถอะ
มาพบท่านประธานค่ะ
อ๋อท่านประธานเหรอครับเอ้าท่านประธานทำไมถือของมาลุงลังกันล่ะครับ
เขาใช้ให้ถือวินเนอร์
ท่านประธาน
ฮะท่านประธาน
ท่านประธาน ท่านประธาน
ใช่ครับ เดี๋ยวผมไปช่วยนะครับ
เออวินเนอร์
มาครับท่านประธานเชิญขึ้นไปข้างบนเถอะ
ท่านประธาน เราจะขายของได้เนี่ย
พี่ญาติหิวน้ำไม่ไหวแล้วเมื่อไหร่จะมาเนี่ยช้าช้า
เดี๋ยวก็น่าจะมาแล้วแหละเพราะว่าพี่สั่งไปนานมากแล้วอะ
ช้ามากช้าแบบช้าสุดๆจริงเหรอ
เฮ้ย โทรมาแล้ว ฮัลโหลคะ
ค่ะถึงแล้วค่ะ
อ๋อเข้ามาในออฟฟิศเลยนะคะ
อ๋อเข้ามาได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะตามหมุดเลยค่ะเข้ามาเลยค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่สั่งแก๊ปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ วางไว้ตรงนี้เลย
เดี๋ยวสแกนจ่ายนะคะ
ค่ะ
ท่านประธาน
ท่านประธาน
เฮ้ยท่านประธาน
อ้าว สั่งแก๊ปวะเนี่ย
โอ้โห
ทำไมท่านประธานไม่ใส่ชุดแก๊ปอย่างเงี้ยคะ อ้าว ก็รับจอบเสริมไง
โหตกใจหมดเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวหักจากเงินเดือนเอาละกันนะ เพราะเดี๋ยวมีประชุมใหญ่ไปละ
ท่านประธานค่ะทำไมอ่ะท่านประธาน
โอ้เดือนนี้หมดแล้ว หมดจริง
ๆ หมดเหมือนกัน
เศร้าอ่ะ
ท่านประธาน ฉันมาเข้า
ต่อเลยค่ะ
ฉันมาพบท่านประธาน มาพบท่านประธาน แบบนี้
เก่งเลยเฉยจะเอาเก่งนั่นออกเนี่ย
โอ้ยน่าเกลียดอะ
นั่งยืนเฉยๆได้ไหม
ยืนเฉยๆเนี่ย
มาพบท่านประธานค่ะ
อ๋อมาพบท่านประธานเหรอครับ เอ้าท่านประธานถึงของมาลุงลังยังไงนะครับแล้วลุงลังยังไงนะครับแล้ว
ท่านประธาน
วางไว้ตรงเนี้ยครับ
ยัง
น่าจะไม่เล่นตลกนะน่าจะไม่เล่นตลกนะ
วงนอกรู้ใจวงในรู้กัน
ได้ตัวไหนคะ
ได้อันนี้นี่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 
อองตองวันเกิดวันเกิด ได้สี่ตัวเลยเหรอ
ใช่
ใครให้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 
พี่วานให้
ไหนคนไหนพี่วาน คนไหนพี่วานคะ ช่องอะไรคะ
ช่องเวลทูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่หนู
ยังไม่เปลี่ยนชื่อยังไม่เปลี่ยนชื่อ อุ้ย พี่วานทำหลานจะร้องไห้